เป็นไงบ้าง อยู่ไหมครับ
Eh?
อยู่ไหมครับ ตอนเย็น
At 8, 1 hour.
8 1 hour เป็นไงบ้าง สภาพ
No, at 6 minutes.
4 minutes แต่ข้อเท้าเป็นไง บวม เจ็บปะ
เจ็บ
เจ็บปะ เจ็บเยอะไหม
มีแต่เงี้ย
ฝั่งนี้อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองเอาเท้าฝั่งนี้ แกพลิกมาฝั่งนี้
อย่างเงี้ย
นี่ฮะ
ครับ
เจ็บปะ
ไม่ ไม่
The rain coming, eh?
Eh?
The rain is coming.
Rain?
Yes.
Raining.
Yeah, raining.
กดลงเลย
กดลง เจ็บ
เจ็บ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่
กดลงเจ็บเพราะมันตึงตรงนี้
ครับ
คือตอนที่มันเจ็บมันเจ็บตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันโดนแท็กใช่ไหม
ครับ
คราวก่อนที่เป็นอ่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ลองเดิน
ยัง
แต่เมื่อวานเดินเจ็บแต่ลงส้นไม่เจ็บ เมื่อกี้เข้าไปดูอาการเจ้าเนมาก็ น่าเป็นห่วงพอสมควร แต่น้อยๆต้องมี 3-4 วันแน่ๆ จากการบาดเจ็บ ก็ภาวนาว่าจะหายเร็วแล้วอาทิตย์หน้าได้ลงอีกสักเกมหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ สัก 9 โมงน่าจะไปหาหมอ ของที่นี่เขาน่าจะมีหมอตรวจอยู่ จะได้รู้ว่ามันจะ เจ็บมากน้อยแค่ไหน แล้วก็วันนี้ 9:15 ทีมเขาก็จะมีซ้อมกัน เดี๋ยวจะได้มานั่งดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเดี๋ยวผมกลับห้องก่อนโอ้ Tom is coming
Morning run
ไปไหนมา
วิ่งไง
วิ่งเพื่อ
อ้าวเฮีย คิดแล้วไปกินข้าวเลยตรงนี้
พี่กี่แล้วพี่แกจะให้แกเอาเลยนี่
เอาไปให้
<coughs> เอาข้าวให้มัน
ผมว่ามันเดินไม่ไหวนะ
เดินไม่ไหวเอาให้มันหน่อยไป
ก็จะพาไปหลับโอเค ก่อนนะ
ได้ข้าว
ให้ข้าวให้น้องกัน ว่ามันเดินไม่ไหวเลยตื่นเลย
มันเดินไม่ไหวก็ต้องออกมาให้แหละผมบอก
วันนี้น่าจะลงถ้ามันลงวันนี้ดีพี่จอ
เดี๋ยวตอนนี้ เห็นเมื่อกี้พี่ถามมาอับดุลอ่ะบอกว่า9 โมงอ่ะ
ใช่
ไอ้ therapy มันจะเปิดอ่ะเราน่าจะ
ใช่
พาไปหาก่อนไปเช็คดู
มันก็ซ้อมอ่ะหมายถึงเวลาซ้อมปกติแล้วเดี๋ยว
เออ
therapy เขาจะมา
เออ
แล้วนี่ก็ขึ้นเตียงเลย
อาจจะให้เช็คดูหน่อยเป็นยังไงถ้าเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้คุยกับลูบินก็อาจจะคุยตรงนั้นหน่อย
ต้องคุยเลย
เออ
ต้องคุย
เขาตรงนี้ได้
Tom. Say, do that, Tom.
เฮ้ย เนยมากินข้าวน้องมาเลยข้างในมีโต๊ะ
ยกไปข้างในไหมมันเดินไม่ไหวหรอก
เร็วไหม
ยกไปดีกว่า
ข้าวมา
ทอม
โอเคโอเค
ยกไปดีกว่า
Oh, no.
อันนี้ละหมาดเนี่ย
No.
ไม่มันไม่ได้มาถามแล้ว
อ๋อ
Tom, don't do that again.
ดูว่า
This, if you do, it's not working. One time I buy.
นี่มากินอะไร
ไปกินข้าวก่อน เออ
I don't know. Do you want this? It's super good.
What?
This new one that I don't want. You want it? You want?
อ๋อ
No. I ask you.
จับปุ๊บโดนปักหนึ่งตอนผมเดินเข้ามา
จะเห็นพอดีอ่ะพี่ไม่เห็น
พอบอกเฮ้ยโจเป็นอะไรวะ
พี่เห็นตอนเจ็บแล้ว
แล้วมันดีดพอมันโดนปุ๊บมันดีดมันดีดอ่ะมันดีดอ่ะตอนแรกผมนึกว่ามันดีดมันจะสะบัดออกแล้วนึกว่าเฮ้ยมันเหมือนจะหายไปไม่หายเว้ยไม่หายเว้ยไม่หาย
ไม่หรอกถ้ามันเป็นแผลใหม่มันคงไม่เจ็บหรอกมันเป็นแผลเก่า
มันไม่หาย
นี่แผลเก่า
แผลเก่าไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ทีแรกบล็อกปั๊บ แบบบอลแบบหนักเลยครับบล็อกปึ๊กกับบล็อกปึ๊กอย่างเงี้ย
สะบัดงี้เลย มัน
แล้วพอรู้แล้วว่าโดนที่เดิมอ่ะผมก็บล็อกปุ๊บผมก็ดึงปุ๊บ
ดึงกลับ ดีดเลยดีดเลย
แล้วบอลมันไปฝั่งนู้นพอดีแล้วก็ เหมือนว่าบอลมันผมก็คือเป็นตำแหน่งผมพอดีอ่ะผมก็เลยต้องวิ่งไปอีกแบบ
ได้ทุ่มอ่ะ ทุ่ม
มันวิ่งไปมันเจ็บอ่ะ ที่ก็แบบว่าแบบนิดเดียว
นี่บวมปะบวมมั้ยเนี่ย ข้างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยแต่เห็นเนี่ยเห็นเนี่ยปูดนะปูดเลยอันนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยพี่เยอะ
นั่ง เอาเท้าขึ้นขอบมันนะ
ขึ้นมาบนโต๊ะ
มีอะไรก็เอาไปส่งไว้ก่อนเลยนอนตอนนอนเอาหมอนด้วย
อันนี้หาวีลแชร์ให้มันหน่อย
<laughs>
ต้องพึ่งวีลแชร์แล้ว
น่าดูอาการน่าจะประมาณได้อยู่
3-4 วัน
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
<laughs> สร้างแบบก่อยๆ ไปดีกว่าเดี๋ยวเจอกันฝนไม่ตกแล้วโอ้
ไม่เออช่วงซัมเมอร์เขาพามาที่พามาอุ่นเครื่องแหละทีมวันนึงเยอะมากเลยนะ
ห้องนี้ปะ
This? Yeah.
Hola.
Hola. ¿Qué tal? Hola.
เอา เป็น here.
Okay. Do you feel pain? Yeah. Pain?
เจ็บไหมเจ็บไหม
Nothing? Pain?
อ๋อ
Pain. Where is your pain?
ตรงไหน
ตรงไหนเจ็บตรงไหนเจ็บ
Okay. It's an ankle sprain.
อืม
Yeah, I think so.
A little bit.
A little bit, a little bit, yeah.
How long you think?
Couple of days.
1 week,
One week?
4 or 5 days only.
Okay.
Now I put a bandage and
Yeah, and yeah.
go to train, okay?
Physical. Okay. เดี๋ยวมึงลงซ้อมแล้วเนี่ยลงไหนมึงลงไปบำบัด
4 or 5 days with pain and then your ankle is good.
เจ็บ4-5 วันเองแล้วเดี๋ยวมันอยู่แล้วมันต้องลงไปเล่นเลือดมันจะวิ่งอยู่
5 minutes only.
What time are you leaving? What time are you leaving? Go to at Madrid today.
You need to be there like an hour before.
Before the train.
Yeah.
So not enough like for lunch then. Would that be okay for lunch? How long from here to train station?
Madrid.
Tengo el tren a las
Me too.
3:10.
¿A qué hora?
3:10.
Ah, bueno.
No por saber.
ไม่จบเรียนอย่างนี้มันดีจะจบไหม ต่อแต่ผม
¿Qué?
20ไม่
Sí, la verdad. La verdad que bastante, bastante feo, ¿eh?
นี่
Thank you.
Welcome. Vamos.
ไปครับ
Mira.
ออกมารู้สึกดีใช่ไหม รู้สึกไง
An anti-inflammatory like ibuprofeno.
สี่ แสงมันจับตะกี้รู้เลย ผมรู้เลย มันควงอะไรแกมึงอะแล้วไม่กึกไง พอไม่กึกมันรู้แล้วเข้าทางมึงล็อกแน่นไม่ได้หักไม่ได้สน
นั่งอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปฟิตเนสข้างบน เดี๋ยวผมพาไปข้างในดูข้างล่างหน่อย You shit singing. เนี่ยโยคนดังถักเบียร์ที่ผมบอก เนี่ยเป็นไง ปั่นจักรยานรอเลยไป
ไปเดินไปเลย
Hola, hola, buenas.
เดินไปนั่งเลย
ขอปั่นกันได้หนึ่งขอปั่นได้ครึ่งชั่วโมง นี้ปรับความหนึ่งความหนึ่ง ความหนึ่งเรียกว่า ความหนึ่ง ได้ไหม ได้ไหม ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกดกลับมาด้วยมีหูฟังไหม ไม่เอามา ขอฟังหน่อย เดี๋ยวอยู่นั่งอยู่